สวัสดีจ้า มาดามสาวเมืองสกลนครชาแนลจ้า มื้อนี้ซื้อต้มเนื้อเปื่อยค่ะ ต้มเนื้อเปื่อยให้ลูกชาย นี่ค่ะลูกชาย เห็นบ่ค่ะลูกชาย ต้มเนื้อเปื่อยค่ะ อาหารเสริมต้มเนื้อเปื่อย ต้มเนื้อเปื่อย ใส่ข้าวนิดหน่อย เอาข้าวใส่นิดหน่อย เดี๋ยวก่อนลูก รอก่อนลูก รอก่อนนะ ถุงนี่ก็ 60 บาทพี่น้อง ถุง 60 บาท เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ อาหารลูกชายค่ะ ต้มเนื้อเปื่อย กินลูกนะ อ๋อ ลูกชายค่ะ ถ่าอยู่ อ่ะ มา มา กินตรงนี้ อันนี้ นี่ มานี่ มากิน กินนะลูกนะ จ้า ลูกชายกินข้าวแล้วจ้า เบิ่งลูกชายใกล้ๆ อ่ะ กินดีๆ ลูก นั่งกิน นั่งกิน อ่ะ กินดีๆ อันนี้ของลูกสาวค่ะ คอนโดลูกสาวเนาะ อันนี้เนาะ คอนโดลูกสาว อันนี้คอนโดลูกสาวจ้า คอนโดเมียวเมียว ลูกสาวจะไปนอนเล่นทางใดบุนี่ ลูกสาวก็ได้ มากินลูก ต้มเนื้อเปื่อยเนาะ อาหารเสริมเพิ่น ปกติก็กินอาหารเม็ดแล้วค่ะ ก็เลยซื้อต้มเนื้อเปื่อยให้เพิ่นกิน เสริมให้เพิ่นแหน่ อร่อยไหม อร่อยไหมสกาย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ โอ้ อันนี้อาหารลูกสาวค่ะ อันนี้อาหารลูกสาวเนาะ มาให้เบิ่ง ซื้อถุงน้อยมาก่อน บ่ได้ไปร้าน อันนี้ บ่ได้เข้าไปในเมือง ลองอาหารใหม่